คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตอนที่ 25 เรื่องระยำตำบอน เอาละคราวนี้ก็ถึงเวลาที่แม่ชีเพนจะได้พูดความจริงกับลูกเสียทีนะ ภายในกุฏิของหลวงตาแช่ม เฮียเข้ม แม่ชีเพน และมิวนั่งอยู่ต่อหน้าหลวงตาที่มองพวกเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความสงบ ไม่เป็นทุกข์กับเรื่องในอดีตที่ผ่านมา เพราะหลวงตาแช่มท่านได้ละทางโลกและมุ่งปฏิบัติธรรมจนเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตอย่างถ่องแท้ มิวได้เข้ามานั่งฟังด้วย เพราะแม่ชีเพนเองก็รักเขาเสมือนลูกแท้ๆคนหนึ่ง ในอนาคตก็คิดจะฝากฝังให้เขาดูแลน้องๆที่บ้านอ้อมกอดรักต่อจากตน และเรื่องนี้มิวเองก็ควรจะได้รับรู้ความเป็นมาเป็นไป หากว่าวันหนึ่งท่านจะไม่สามารถดูแลบ้านอ้อมกอดรักต่อได้แล้ว แม่ชีเพนพยักหน้าเบาๆรับคำพูดของหลวงตาแล้วหันมาจับมือลูกชายที่นั่งอยู่ข้างๆเอาไว้ ซึ่งเฮียเข้มก็กุมมือท่านพลางมองใบหน้าของผู้เป็นแม่แล้วเอ่ยบอก ผมพร้อมฟังแล้วครับ จากนั้นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นก็ถูกเล่าออกมาจากปากของแม่ชีเพนโดยมีหลวงตาแช่มคอยเสริมให้ในบางช่วงย้อนกลับไปเมื่อ 31 ปีก่อน ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ให้ลูกแบบนี้ฉันก็สบายใจแล้วจ้า ถ้าฉันเป็นอะไรไปทรัพย์สินทุกอย่างของฉันจะได้ตกเป็นของตาเข้มอย่างถูกต้องเพนนั่งมองพินัยกรรมที่ได้ทำไว้อย่างเสร็จสมบูรณ์ภายในบ้านของตนโดยมีทนายความคือเฮียแช่มรุ่นพี่คนสนิทที่มาช่วยจัดการทุกอย่างให้เพราะสามีของตนไม่เอาไหนซ้ำยังคอยแต่ล้างผลาญเงินทองและสมบัติที่มีอยู่เอาไปใช้ในทางที่มิชอบทั้งเอาเงินไปมั่วผู้หญิงดื่มเหล้าเล่นการพนันมีเงินเท่าไหร่เอาไปผลาญหมดไม่เคยคิดถึงลูกจนแม่เพนต้องแอบปรึกษาทนายเรื่องการจัดการมรดกแล้วให้เฮียแช่มแอบมาทำพินัยกรรมที่บ้านในตอนที่สามีไม่อยู่เพราะหากคมรู้เข้าคงไม่ยอมและต้องได้ทะเลาะหาเรื่องมาตบตีตนเป็นแน่ เสร็จธุระแล้ว งั้นเฮียขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ พอดีนัดลูกความเอาไว้ เฮียแช่มเก็บเอกสารในส่วนของตนลงในกระเป๋า เพนก็ยกมือไหว้ด้วยความรู้สึกขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณเฮียแช่มมากเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้เฮีย ฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใคร ทนายความหนุ่มมองรุ่นน้องคนสนิทของตัวเองด้วยความเห็นใจ ถ้ามีอะไรให้ช่วยอีก ก็บอกเฮียนะ ถ้าไอ้คมมันทำร้ายเราอีก ต้องบอกเฮียนะ เฮียจะพาไปแจ้งตำรวจ สายตาของเฮียแช่มมองร่องรอยฟกช้ำจากการถูกทำร้ายร่างกายตามร่างกายของเพนทั้งบนใบหน้าและแขน ซึ่งยังมีบางจุดหลงเหลืออยู่ให้ได้เห็นจางๆ เพราะมันเกิดขึ้นมาได้หลายวันแล้ว เหตุเกิดจากถูกสามีตบตีเพื่อแย่งเงิน หลังจากมาขอดีๆ แล้วเพนไม่ยอมให้ เมื่อได้เงินไปแล้ว ไอ้ผัวชั่ว มันก็หายออกจากบ้านไปหลายวัน จนกว่าเงินจะหมดนั่นแหละ ถึงจะกลับมาอีก แต่เมื่อเฮียแช่มจะพาไปแจ้งความ เพนกลับไม่ยอมไป โดยบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร จริงๆแล้วตนก็รักสามีจนไม่ติดใจเอาความนั่นแหละ ผู้เป็นทนายความก็ได้แต่มองด้วยความเห็นใจและอ่อนใจในขณะเดียวกัน จ้าเฮีย ขอบคุณเฮียอีกครั้งนะจ๊ะ ป่ะ เดี๋ยวฉันไปส่ง เมื่อพูดถึงเรื่องจะเอาผิดสามี เพนก็มักจะบ่ายเบี่ยงอยู่ร่ำไป เฮียแช่มเองจึงช่วยได้เท่าที่เพนอยากจะให้ช่วยเท่านั้น หลังจากเก็บเอกสารเสร็จเรียบร้อย ทนายความหนุ่มก็ลุกออกจากบ้าน โดยมีเจ้าของบ้านอย่างเพนตามออกมาส่งถึงหน้าประตู เฮียแช่มขับรถกลับดีๆจ้า เพนเอ่ยบอกกับคนที่ขึ้นรถ แล้วบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ เฮียแช่มจึงเอ่ยบอกก่อนที่กระจกรถที่เปิดอยู่จะถูกหมุนขึ้น เพนก็ดูแลตัวเองดีๆด้วย เจ้าเข้มไม่อยู่แบบนี้ พี่อดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆ เพราะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่รู้จักกันมานาน เฮียแช่มเองก็เอ็นดูเพนเสมือนน้องสาวคนหนึ่ง จึงอดเป็นห่วงไม่ได้ ตอนนี้เข้มไปเรียนต่อที่กรุงเทพ เพนจึงอยู่บ้านกับสามีเพียง2คน บางวันและบางคืนก็ถูกทิ้งให้นอนอยู่ที่บ้านคนเดียว แต่เมื่อสามีกลับมา แทนที่จะได้อุ่นใจ แต่กลับถูกทำร้ายตบตี เป็นอย่างนี้หนักกว่าตอนที่เข้มอยู่เสียอีก จ้าเฮีย เมื่อล่ำลากันเสร็จแล้ว รถยนต์ของทนายความหนุ่มก็ถูกขับออกไป ทางฝั่งหนึ่งก็มีรถจักรยานยนต์ของคม ที่มีผู้หญิงนั่งซ้อนท้ายมาด้วย ถูกขับเข้ามาพอดี นางเพน มึงยืนส่งใคร ยิ้มสหวานเชียว นั่นมันรถไอ้ทนายคนนั้นนี่หว่า มันมาอีกแล้วเหรอ มันแอบมาหามึงถึงที่บ้านอีกแล้วเหรอวะ น้อย กูไม่อยู่แค่ไม่กี่วัน มึงนัดชายชู้มาหากันถึงบ้านเลยเหรอนางตัวดี มานี่ โอ๊ย พี่คม ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ พี่กำลังเข้าใจผิด ฉันกับเฮียแช่มไม่ได้เป็นแบบที่พี่พูด ร่างเพรียวถูกผู้เป็นสามีที่ก้าวลงมาจากรถกระชากแขนอย่างรุนแรงแล้วลากพาเข้าบ้านจนเพนรู้สึกเจ็บร้าวไปทั้งแขนที่ถูกมือใหญ่ของเขากำแน่นเมื่อเข้ามาถึงในบ้านก็ถูกผลักให้ล้มลงก่อนที่ร่างสูงล่ำของคมจะตามมาคร่อมแล้วตบตีด้วยความไม่พอใจที่เธอพาผู้ชายคนอื่นมาที่บ้านอย่างนี้ นี่สำหรับที่มึงกล้านอกใจกู นี่ อ๋อ พี่คมไม่ใช่นะจ๊ะ พี่ฟังฉันก่อน อ๋อ กูไม่ฟังเห็นคาตาขนาดนี้มึงยังจะกล้าตอแหลอีกเหรอ โดนตบแต่ละทีเพนเจ็บระบมไปหมดจนพูดอะไรไม่ออกและไม่มีทางที่จะขัดขืนหรือสู้แรงเขาได้เลยแม้แต่จะปกป้องตัวเองยังทำไม่ได้ได้แต่ยอมเป็นที่ระบายอารมณ์รองมือรองเท้าของเขาจนกว่าคมจะพอใจซึ่งก็ไม่ใช่แค่ตบแต่มันสารพัดทั้งเตะทั้งต่อยจนผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งได้แต่นอนขุดคูอยู่กับพื้นด้วยความเจ็บจนแทบจะลุกไม่ไหวมุมปากทั้งสองข้างอาบไปด้วยเลือดเส้นผมที่ถูกจิกถึงทำเอาเจ็บร้าวไปทั่วศีรษะกระทั่งได้ลงไม้ลงมือจนพอใจคมถึงยอมหยุดพอดีกับที่สายตาเหลือบไปเห็นว่ามีเอกสารบางอย่างวางอยู่บนโต๊ะคมจึงก้าวข้ามร่างของภรรยาเพื่อไปดูเอกสารนั้นทำเอาเพนที่แม้จะเจ็บปางตายแค่ไหนก็ต้องฝืนสังขารตัวเองลุกมากอดขารั้งเขาเอาไว้ ไม่ได้นะพี่คม อย่าไปยุ่งกับเอกสารพวกนั้น ยิ่งห้ามมันก็ยิ่งทำให้คมรู้ว่ามันเป็นเอกสารสำคัญ ทำไมกูจะรู้ไม่ได้วะมึงแอบทำอะไรเอาไว้ ปล่อยกู คมถีบร่างเล็กของภรรยาจนกระเด็นแล้วรีบก้าวไปที่โต๊ะแต่เพนก็ยังพยายามตะเกียกตะกายมาห้ามเขาอยู่ดีแม้ว่ามันจะไม่ทันแล้วเพราะมือใหญ่รีบฉวยเอกสารบนโต๊ะขึ้นมาดู พินัยกรรมงั้นเหรอวะ พี่คม ฉันแค่ทำพินัยกรรมเอาไว้ให้ลูก เพนตามมาเกาะขาเขาเอาไว้อีกและเมื่อได้ยินอย่างนั้นคมก็ตวัดสายตากลับมามองด้วยความโกรธจัดทันที พินัยกรรมเอาไว้ให้ลูก หน่อย มึงรักแต่ลูก แต่ไม่รักผัวงั้นเหรอ อ๋อ หรือว่าพอมีไอ้ชายชู้คนนั้นเข้ามา มึงก็คิดจะไปจากกูแล้ววางแผนทำพินัยกรรมบ้าๆพวกนี้ขึ้น ฮะ เพนถูกตบจนล้มคว่ำไปอีกครั้ง น้ำตาของเธอไหลพรากออกมาด้วยความเจ็บ แต่ก็พยายามจะลุกขึ้นมาแย่งเอกสาร มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะ ฉันตั้งใจทำเพื่อลูก ฉันรักทั้งลูกทั้งพี่นะ พี่คม รักกูเหรอวะ แล้วไหนล่ะมรดกที่ยกให้กู ในนี้ไม่เห็นจะมีเขียนไว้เลย ว่ายกอะไรให้กู บอกมาสิ ว่ามีอะไรที่ยกให้กูบ้าง โอ๊ยพี่คม ฉันเจ็บ ขอร้องละพี่ อย่าทำฉันเลย เพนถูกกระชากเส้นผมจนเจ็บ มือเรียวยกขึ้นไหว้อ้อนวอนขอความเมตตา แต่คนเป็นสามีก็หาได้มีให้แม้แต่ความสงสาร บอกไม่ได้ แปลว่ามึงไม่ได้ยกอะไรให้กู งั้นกูจะฉีกไอ้พินัยกรรมบ้าๆนี่ทิ้งซะ แล้วมึงก็ทำขึ้นมาใหม่ให้กู คมทำท่าจะฉีกเอกสารพินัยกรรม แต่เพนพยายามยื้อเอาไว้จนสุดความสามารถ อย่านะพี่ ไม่ได้นะ ยื้อยุดกันไปมา จนจานใส่ผลไม้ และมีดที่เพนนำมาปอกผลไม้ให้เฮียแช่มกิน ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะหล่นลงบนพื้น เมื่อเห็นมีดคม ก็ก้มหยิบมันขึ้นมาทันที ถ้าไม่อยากตาย ก็ยกมรดกทั้งหมดของมึงให้กู คมถือมีดขู่ มืออีกข้างถือพินัยกรรมเตรียมขยำทิ้ง แต่เพนก็ยังส่ายหน้าปฏิเสธ และพยายามจะยื้อแย่งแผ่นกระดาษในมือเขา ไม่ ไม่ ฉันขอพินัยกรรมคืนเถอะนะพี่ ฉันจะเก็บไว้ให้ลูก ยกสมบัติให้กู แล้วกูจะแบ่งให้เข้มมันเอง คมตะคอกใส่หน้าอย่างเดือดดาลแต่เพนก็ยังยืนยันคำเดิม ไม่ ฉันจะเก็บไว้ให้ลูก เอามา โถ่เอ้ยนางนี่ มีดปลายแหลมถูกแทงเข้ามาที่หน้าท้องจนมิดด้ามโดยที่เพนไม่คาดคิดว่าคนเป็นสามีจะกล้าทำความเจ็บปวดทำเอาพูดไม่ออกได้แต่เบิกตากว้างอ้าปากค้างยกมือขึ้นกุมท้องของตัวเองก่อนที่ขาทั้งสองข้างจะค่อยๆทรุดลงกับพื้น โอ๊ยอะไรกันนะกันหนาพี่คม ไหนว่าพี่ไม่รักมันแล้วไงแต่เมื่อกี้ฉันเห็นว่าพี่ยังหึงยังหวงมันมึงสวยนักใช่ไหมอยากรู้นักว่าถ้าหน้ามึงเละเป็นผี พี่คมยังจะรักจะสนใจมึงหรือเปล่านางเพน หญิงชู้ของคมที่ตามเข้ามาถือขวดน้ำกรดสาดใส่ใบหน้าของเพนจนเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานของเธอดังลั่นร่างเพรียวทรุดลงไปดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่พื้นพลางยกมือที่กุมหน้าท้องขึ้นมากุมใบหน้าของตัวเองเอาไว้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้สนุกกันไหมครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม